จบภารกิจ
จะได้มองเป็นแถวเดียวนะครับ
การพัฒนา
ตามสบายพัก
น้ำตก อืม
อ่าผู้ใหญ่ครับเรียนเชิญครับผู้ใหญ่ครับเรียนเชิญครับ ตามสบายพักจับหมวกได้ ถอดกระดุมได้นะครับ เรียกตามสบายพักนะครับ ขยับได้แต่ขาต้องอยู่กับที่นะครับยืนตรง ต้นคิดกันนะครับ ไม่ใช่ยืนเป็นนักเลงนะครับ เดี๋ยวจะมีบก
เอายืนนู่นนี่ยืนร่วมไป
อืมไม่ไปเลยไปเลย
มายืนร่วมหน่อย
ไปอยู่ร่วมเลย
เรา
งั้นนะ
ใช้กฎทหารมา
ป้า
เนี่ย
ใช้นะครับ มันต้องให้เรียบร้อย
จะได้ให้ป้าถ่ายรูป
อยู่ในแถว อยู่ในแถวห้ามพูดนะครับ อยู่ในแถวห้ามพูดนะครับหนึ่ง
เนี่ย ก็จบภารกิจ
สอง สาม
เป็นที่เรียบร้อยครับผม
อีกรูปหนึ่งหนึ่ง
ใครถ่ายวิดีโอเป็นบ้างคะ
สอง สามโอเค
ถ่ายวิดีโอเป็นไหมคะ
เป็น
สวย
บก
ไม่มีกล้องอยู่ที่ต้องตอนนี้ต้องถ่ายแนวนอนนะถ้าถ่ายวีโอ
เราเป็นทหารพรานและชุดพญาอินทรี
ไปแอด
มีอะไรที่เรา
แนวตั้ง
ต้องถ่ายแนวนอนครับถ้าวีโอต้องถ่ายแนวนอนครับ
ทำไม่ได้ ครับ ทำได้ทุกอย่างนะครับ
แนวตั้งก็ได้
แป๊ถ่ายก็ได้ครับ
ทุกอย่างนะครับ
แป๊ถ่ายวีโอถ่ายแนวนอนนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเชิญผู้ใหญ่มา
ไม่
พูดหน่อยนะครับ
เราก็กดวิดีโอ
เรียนเชิญ
อัน
ตรงนี้ฮะ
ครับผู้ใหญ่
นี้อยู่ตรงนี้
จ้ะ
ถ้าเวลาถ่ายก็
อืม
ถ่าย
นี่นี่เนี่ยเนี่ยวิดีโอแล้ว
ถ่ายถ่ายเน้นตอนที่ผมพูด
เอาไปแล้วกดทิ้งไง
เฮ้ยนี่บันทึกแล้วบันทึกแล้ว
ไม่ใช่ไง
เอาเดี๋ยวต้องดูสีแดง
นี่เนี่ยเนี่ย
ตกตกถ่ายแนวนอน
นี่
แล้วก็จะถ่ายรูปอันนี้เอาถ่ายรูปก่อน
ก็เนี่ยถ่ายรูป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันวีโอ
วิดีโอเออ
ถ่ายถ่าย
พอพอจะวิดีโอเราก็กดวิดีโอ
ใช่ใช่
การตบมือยืนตรงก่อนแล้วตบมือนะครับ ไม่ใช่อยู่ในระหว่างพักตบมือนะครับ มันผิดระเบียบของทหารนะครับ ยืนตรงและตบมือนะครับ แล้วก็ไปอยู่ท่าเดิมนะครับ เพราะเราอยู่ในท่าสบายพักอยู่นะครับ ตามสบายพักอยู่นะครับ เดี๋ยวบกก็จะเชิญครับบก
ก่อนอื่นวันนี้นะครับ ผมในนามของบกข่าวทิพยานซีซึ่งปัจจุบันเป็นประธานกรรมการมูลนิธิอนุรักษ์พิทักษ์ป่าและสิ่งแวดล้อมแห่งประเทศไทย และเป็นประธานชมรมนักข่าวภูมิภาคหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์จังหวัดระยอง และเป็นที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษชมรมร่วมรักษาความปลอดภัยและตำรวจกองบัญชาการตำรวจนครบาล 191 และหลาย ๆ หลายหน่วยงานนะครับเมื่อวันนี้ผมมาภารกิจเกี่ยวกับทางด้านของอาทำอ่าเป็นประโยชน์เพื่อสาธารณกุศลและอีกอย่างหนึ่งก็เอามาพัฒนาเกี่ยวกับน้ำตกพนมศาสตร์ก็นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ผมขออนุญาตจะเรียนเชิญให้ท่านปฏิญาณตนอ่าตามข้าพเจ้า เดี๋ยวนี้นะครับข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอให้คำสัตย์ปฏิญาณว่า
ขอให้คำสัตย์ปฏิญาณว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะจงรักภักดี
จะจงรักภักดี
ต่อชาติ
ต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
และประชาชนที่ถูกต้อง
และประชาชนที่ถูกต้อง
ข้อที่สอง
ข้อที่สอง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะไม่ยุ่งเกี่ยว
จะไม่ยุ่งเกี่ยว
กับยาเสพติด
กับยาเสพติด
และสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกอย่าง
และสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกอย่าง
ข้อที่สาม
ข้อที่สาม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะไม่ตัดไม้ทำลายป่า
จะไม่ตัดไม้ทำลายป่า
หรือทำลายทรัพยากรธรรมชาติ
หรือทำลายทรัพยากรธรรมชาติ
และสิ่งแวดล้อม
และสิ่งแวดล้อม
ในหมู่บ้านของพระเจ้าเอ็นแดนขาด
ในหมู่บ้านของข้าพเจ้าเป็นอันขาด
ข้อที่สี่
ข้อที่สี่
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะไม่ยอมให้ผู้ใด
จะไม่ยอมให้ผู้ใด
มาตัดไม้ทำลายป่า
มาตัดไม้ทำลายป่า
ในหมู่บ้านของพระเจ้า
ในหมู่บ้านของข้าพเจ้า
ข้อที่ห้า
ข้อที่ห้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะร่วมปลูกต้นไม้
จะร่วมปลูกต้นไม้
เพื่อคืนชีวิต
เพื่อคืนชีวิต
ให้แก่แผ่นดิน
ให้แก่แผ่นดิน
ทุกโอกาส
ทุกโอกาส
ที่จะกระทำได้
ที่จะกระทำได้
ข้อที่หก
ข้อที่หก
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะพิทักษ์รักษาป่า
จะพิทักษ์รักษาป่า
จนกว่าชีวิต
จนกว่าชีวิต
จะหาไม่
จะหาไม่
ใช่เท่าที่จะกระทำได้
เท่าที่จะกระทำได้
ข้อที่เจ็ด
ข้อที่เจ็ด
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะปลูกต้นไม้
จะปลูกต้นไม้
เพื่อเป็นทรัพยากรธรรมชาติ
เพื่อเป็นทรัพยากรธรรมชาติ
ในช่วงฤดูฝน
ในช่วงฤดูฝน
และพัฒนาสิ่งแวดล้อม
และพัฒนาสิ่งแวดล้อม
เพื่อถวาย
เพื่อถวาย
เป็นพระราชกุศล
เป็นพระราชกุศล
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้า
และสมเด็จพระนางเจ้า
พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชินีนาถ
พระแม่พันปีหลวง
พระแม่พันปีหลวง
ข้อที่แปด
ข้อที่แปด
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะปฏิบัติการ
จะปฏิบัติการ
ร่วมกับทางราชการ
ร่วมกับทางราชการ
ไม่ว่าจะเป็นทหาร
ไม่ว่าจะเป็นทหาร
ตำรวจ
ตำรวจ
ป่าไม้
ป่าไม้
และฝ่ายปกครอง
และฝ่ายปกครอง
ข้อที่ 9
ข้อที่เก้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะบำเพ็ญประโยชน์
จะมาเป็นประโยชน์
สาธารณกุศล
สาธารณกุศล
เพื่อช่วยเหลือสังคม
เพื่อช่วยเหลือสังคม
และประเทศชาติต่อไป
และประเทศชาติต่อไป
เพราะฉะนั้นแล้วการที่เมื่อเรามีป่าต้องมีอาหารเพื่อชีวิต การที่เราไม่มีป่าไม่มีน้ำไม่มีอาหารไม่มีชีวิต เราจะพิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิต ไม่มีป่าไม่มีน้ำไม่มีอาหารเราจะไม่มีชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะยืนอ่าเป็นโครงการของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถหรือพระแม่พันปีหลวงนะครับ โดยพระเจ้าอยู่หัวจะทรงเป็นน้ำพระราชินีจะทรงเป็นป่า ทรงพระราชดำรัสและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถท่านทรงพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ทรงพระราชทานเกี่ยวกับอ่าคำตอนนี้ต่อไป เพราะฉะนั้นแล้วขอให้ทุกท่านทีมงานชุดพยานตรีและทีมงานของชมรมทหารพรานของค่ายบางชัยและทางด้านของโดยมีครูเปียกได้เป็นประธานชมรมอาหารพรานหรืออชรอาสาช่วยรบ ผมก็อ่ายินยินดีที่ท่านก็ให้ผมได้เข้ามาเป็นที่ปรึกษาเพราะฉะนั้นแล้วการกระทำอะไรขอให้ร่วมความรักความสามัคคีในหมู่คณะ เท่าที่จะกระทำได้ครับผมครับ
หมดแถวตรงเลิกแถว
ก็จบภารกิจจบคำบรรยายครับผม ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ฮะถ้าชอบก็ขอฝากกดติดตามรับชมกันต่อต่อไปนะครับผม
ตั้งจะหมดอยู่แล้ว